โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนวันนี้แน่นอนครับ Friday Night ลีกใหญ่นี้เตะกันเพียบเลยนะครับคลิปแรกสามคู่ไล่เรียงตามเวลาแต่เริ่มที่เวลาตีหนึ่งครึ่งกันก่อนนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดที่สองของฤดูกาลครับอาร์เบไลป์ซิกจะเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดไลป์ซิกในออสตาร์ทไม่ดีนะครับบุกไปแพ้ไมซ์มาศูนย์ต่อหนึ่งยังไม่มีแต้มนะครับคืนวันนี้อเล็กซานเดอร์โซลอตก็ยังลงไม่ได้แต่ว่าที่เหลือครับ มาเซลซาบิเซอร์ที่มีข่าวว่าจะย้ายเนี่ยนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองนะครับก็ลุ้นช่วยทีมลงตัวจริงเหมือนกันนะครับเล่นกับเควินคัมเพลแนวรุกมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเอมิลฟอสเบิร์กนะครับข้างหน้าเป็นอันเดรซินวากองหน้าตัวใหม่ฝั่งของสตุตการ์ดออสตาร์ดีมากนะครับเปิดบ้านถล่มน้องใหม่อย่างกรอยเทอร์เฟือสไปห้าประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่ผู้เล่นเจ็บเนี่ยเอาง่ายๆว่าไม่พร้อมเนี่ยกว่าสิบรายนะครับตัวหลักมีมาร์คเคมปากหลังที่ยิงสองประตูนะครับวาตารุเอนโดมิดฟิลด์ญี่ปุ่นที่ซัดประตูได้นัดที่แล้วที่เหลือมีฟิลิปฟอสเตอร์ดานิเอลดีดาวีนะครับฮามาดี้ชาร์ดดีอูครับที่ยิงสองนัดติดต่อกันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันไลป์ซิกเอาชนะไปกลับในบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับ Head to Head สี่นัดหลังสุดที่เจอกันไลป์ซิกชนะทุกเกมครับคือผมมองว่าสตุตการ์ดจริงๆไม่พร้อมเลยนะครับแต่ว่าโชคดีครับที่โปรแกรมนัดแรกเป็นใจเล่นในบ้านเจอทีมน้องใหม่นะครับเกมนี้ต้องมาเยือนไลป์ซิกที่แพ้มาในนัดแรกไม่ว่าจะมองมุมไหนครับไลป์ซิกชนะแน่ครับสามแต้มแรกฤดูกาลนี้ครับดูแล้วไลป์ซิกชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์ไลป์ซิกนะครับขยับไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่สี่บริสตอลเปิดบ้านเจอกับสวอนซีนะครับบริสตอลเนี่ยมีอยู่สี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดบุกชนะเรดดิ้งมา สามสอง นะครับไนเจลเพียร์สันกุนซือเตรียมส่งอเล็กซ์สกอตอันเดรสไวมันข้างหน้าเป็นคริสมาตินฝั่งของสวอนซีเนี่ยออสตาร์ทแย่มากนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองมีแค่แต้มเดียวเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านกับสโต๊กมา หนึ่งสาม นะครับมีเจฟูตันเจมี่แพตเตอร์สันข้างหน้าเป็นเจลปีโร่ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบริสตอลก็ไม่แพ้นะครับเกมในบ้าน หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีถ้าดูจากชื่อชั้นเนี่ยสวอนซีเขาอาจจะมองว่าดูเหลื่อมนิดๆนะครับแต่ผมมองว่าเป็นสวอนซีที่ไม่ได้เป็นสวอนซีที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ครับผู้เล่นดาวดังหลายคนไม่อยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆเป็นขาลงสุดๆนะครับเจอกับบริสตอลของไนเจลเพียร์สันกุนซือประสบการณ์สูงครับวัดใจบริสตอลซิตี้เลยครับผมมองว่าเกมนี้เล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ครับอยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสามคะแนนนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงครับลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่สามแบรสเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแบรสเนี่ยเสมอมาสองนัดมีสองแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแรนมา หนึ่งหนึ่ง ครับมีโรแมงฟาอีฟคู่หน้าเป็นอีวิงคาโดน่าเล่นกับสตีฟมูนี่เหมือนเดิมฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงรองแชมป์เก่านะครับชนะมาสองนัดรวดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสตาร์บุกมา สี่สอง นะครับน่าสนใจตรงที่ผู้เล่นตัวที่ได้พักเนี่ยน่าจะยังไม่กลับมานะครับพวกเนมาอังเคิลดีมาเรียมาโกเวรัตตีเนี่ยมีโอกาสจะได้พักต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตัวใหม่อย่างรามอสเจ็บเมสซี่เองก็น่าจะยังต้องเรียกความฟิตอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยตัวใหม่อย่างฮาชาบฮาคิมี่พร้อมลงเล่นจอร์จิโยไวนาดุมนะครับน่าจะเล่นกลางกับอันเดเอเรราแนวรุกน่าจะเหมือนครับเดิมครับจูเลียนเด็กซ์เลอร์ คีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็มาโรอีกาดี้นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสามนัดทั้งในบอลลีกและบอลถ้วยเปเชชนะขาดทุกเกมนะครับชนิดที่ไม่เสียประตูให้กับแบรสเลยครับผมมองว่าแม้ว่าจะยังขาดผู้เล่นหลายคนนะครับเปเชแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเดินเครื่องต่อครับมาริซิโอโปเชตติโน่น่าจะคือผู้เล่นที่ลงเนี่ยก็อยากจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตาโปเชตติโน่นะครับผมมองว่าวัดใจเปเชครับดีพอที่จะบุกมายิงขาดถึงสองประตูได้ครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่อาร์เบไลป์ซิกบริสตอลและปารีสซังแช็กแมงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย